กล้อง Instax นะคะไม่ได้หยุดแค่การถ่ายรูปแต่ส่งต่อความทรงจำแบบมีชีวิตชีวาได้ ถ้าเพื่อนๆนะคะยังคิดว่ากล้อง Instax คือกล้องที่เอาไว้ถ่ายแล้วปริ้นอย่างเดียวเนี่ยคลิปนี้นะคะอาจจะทำให้ทุกคนต้องคิดใหม่ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง EC Mall นะคะ กด Subscribe ไว้เลยค่ะ หรือถ้าดูแล้วชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยและทีมงานด้วยนะคะ Instax Mini Evo Cinema นะคะ เป็นสมาชิกใหม่ในตระกูล Evo Series ค่ะ ซึ่งเป็นกล้อง Instax แบบ Hybrid นะคะ คือเราถ่ายภาพดิจิตอลก่อน ดูรูปผ่านจอ LCD เลือกรูปที่ชอบจริงๆ แล้วค่อยสั่งปริ้นได้นะคะ ช่วยประหยัดฟิล์ม และได้รูปที่เราตั้งใจเลือกจริงๆ ค่ะทุกใบ แต่ความพิเศษของรุ่น Cinema นะคะ ก็คือเขาเพิ่มวิดีโอเข้ามาค่ะ เป็นหัวใจหลักของกล้องตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่า Mini Evo Cinema เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ยาวสูงสุดถึง 15 วินาทีค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากนะคะ แค่กดชัตเตอร์ค้างเพื่ออัดปล่อยเพื่อหยุดนะคะ จะอัดต่อหลายช็อตก็สามารถทำได้ค่ะ เราสามารถเลือกเฟรมที่ชอบจากวิดีโอ แล้วพิมพ์ออกมาเป็นภาพ Instax นะคะ บนภาพเนี่ยจะมี QR code ค่ะ วิดีโอจะเล่นผ่านสมาร์ทโฟนทันทีถ้าเราสแกน QR code นะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่การถ่ายรูปที่ดูได้ค่ะ แต่เป็นรูปที่พาเรากลับไปอยู่ในช่วงเวลานั้นจริงๆนะคะ ใครชอบให้รูปถ่ายของเราเนี่ยนะคะ มีเรื่องราวหรือว่าชอบให้ของขวัญเป็นอะไรที่มีความหมายเนี่ยนะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยถือว่าโดนมากค่ะ อีกจุดนะคะที่ทำให้ Instax Mini Evo Cinema เนี่ยค่ะดูแตกต่างจาก Instax รุ่นอื่นแบบรู้สึกได้เลยก็คือปุ่มที่ชื่อว่า Erase Dial ค่ะ เป็นปุ่มหมุนนะคะสำหรับเลือกเอฟเฟกต์แต่ว่าไม่ใช่เอฟเฟกต์ธรรมดาค่ะ เพราะว่าทุกโหมดเนี่ยนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากยุคสมัยนะคะ ซึ่งเขามีเอฟเฟกต์ทั้งหมด 10 แบบค่ะ แต่ละแบบนะคะปรับความเข้มได้อีก 10 ระดับ รวมถึง mix ได้ถึง 100 รูปแบบนะคะ อย่างพอหมุนไปที่โหมด 1960 เนี่ย ภาพจะให้ feel เหมือนกล้องฟิล์ม 8 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ โทนจะนุ่มนะคะ มีความวินเทจ ดูเหมือน footage หนังเก่าๆ นั่นเองค่ะ หรือถ้าหมุนไปที่โหมด 1970 นะคะ ภาพจะได้กลิ่นอายแบบทีวีสมัยก่อนค่ะ feel จะดูคลาสสิกอบอุ่น เหมือนย้อนเวลากลับไปดูรายการยุคตอนที่เราเด็กๆนั่นเอง ไม่ใช่แค่ภาพนะคะ เสียงก็เปลี่ยนตามยุคด้วยค่ะ มีเสียงเฟืองเสียงกลไกให้ feel เหมือนใช้กล้องฟิล์มจริงๆ ตัวกล้องนะคะมาในโทนดำเทาพรีเมียม แรงบันดาลใจได้มาจากกล้องภาพยนตร์ Fujica Single 8 นะคะ มีกริบแนวตั้งจับถนัดมาก มีปุ่ม Erase Dial ที่หมุนแล้วมีเสียงคลิก และคันโยก Print Lever ค่ะสำหรับสั่งพิมพ์ภาพให้ feel เหมือนการขึ้นฟิล์มแบบกล้องเก่านะคะถือถ่ายสนุกตั้งโชว์ก็สวย เป็นกล้องที่เป็นทั้งอุปกรณ์ถ่ายภาพและไอเทมสำหรับสายไลฟ์สไตล์ไปพร้อมกันค่ะ สเปคที่ออกแบบมานะคะ ก็ใช้งานง่าย สนุกแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ค่ะ Instax Mini Evo Cinema นะคะ ใช้เซ็นเซอร์ CMOS ขนาด1/5 นิ้วนะคะ ความละเอียดของภาพนิ่ง 5 ล้านพิกเซล ไฟล์วิดีโอเนี่ยนะคะ ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 1080 คูณกับ 1440 พิกเซลค่ะ ที่ 24 frame rate เลนส์มุมกว้างนะคะ 28 มิล f2 โฟกัสได้ไกลสุดที่ 10 เซนติเมตร มี Phase Detection นะคะ AF ที่ใช้งานง่าย สีสวยเหมาะกับการถ่ายคน ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายไลฟ์สไตล์ เพราะมีหน่วยความจำในตัวค่ะ และเพิ่ม Micro SD card ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จัดเก็บเลย ตัวแอปเนี่ยก็ช่วยต่อยอดประสบการณ์ได้ดีค่ะ เราสามารถเอาคลิปหลายคลิปเนี่ยนะคะ มารวมกันทำเป็นวิดีโอเดียวยาวได้ถึง 30 วินาทีค่ะ ใส่ template เปิดปิดแบบหนังนะคะ หรือว่าจะทำเป็นโปสเตอร์ template ให้ภาพของเราเนี่ยนะคะ ดูเหมือนเป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์ หรือถ้าอยากพิมพ์รูปจากมือถือเนี่ยนะคะ ก็ใช้กล้องเป็นเครื่องพิมพ์ Instax ได้เลยค่ะ ใครที่เคยใช้ Instax รุ่นไหนอยู่นะคะ แล้วอยากรู้ว่า Instax Cinema เนี่ยนะคะ ให้ feel ต่างกันยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าให้พลอยสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ Mini Evo Cinema เนี่ยนะคะ เหมาะกับคนที่อยากได้ Instax ที่ถ่ายสนุกกว่ารุ่นเดิม หรือคนที่ทำคอนเทนต์ที่อยากได้อะไรใหม่ๆ ไม่ซ้ำใครนะคะ ถ้าใครกำลังมองหากล้อง Instax ที่ไม่ใช่แค่การถ่ายแล้วปริ้นแต่เป็นกล้องที่เก็บเรื่องราว ส่งต่อความทรงจำและเล่นกับอารมณ์ของภาพและเวลาเนี่ยนะคะ Instax Mini Evo Cinema เนี่ยนะคะ คือรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ วันนี้พลอยเนี่ยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย